การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง นายบรรจง ดีแป้น ผู้อำนวยการโรงเรียนทับกุงประชานุกูล ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และมีการประเมินความต้องการของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนร้อยละร้อย ผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูทุกคนมีความตระหนัก และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ เต็มความสามารถ และเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานเข้ามาสังเกตการสอน เพื่อสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ได้ และโรงเรียนพัฒนาตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร ทำให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตรงตามความต้องการ ได้รับบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ เห็นได้จากนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันยิงปืนประเภททีมชาย รายการแข่งขันปืนสั้นอัดลม ในงานแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาครั้งที่ สี่สิบสอง รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่ สี่ ที่จังหวัดมหาสารคาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม การแข่งขันวอลเลย์บอลในร่ม รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชาย กีฬานักเรียนประจำจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานี รางวัลการแข่งขันกีฬาอำเภอหนองแสง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทองจำนวน สิบสาม รายการ เหรียญเงิน เจ็ด รายการ และเหรียญทองแดง สาม รายการ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี ในการส่งเสริมการฝึกอาชีพนักเรียนที่มีความสนใจ โดยโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนเข้าไปฝึกอาชีพสัปดาห์ละหนึ่งวัน ภายใต้การดูแลของครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษา สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตรงตามหลักสูตร และได้รับการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรที่ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์และสอดคล้องกับบริบท ตรงตามความต้องการ เกิดวัฒนธรรมที่ดีภายในองค์กร ได้ส่งเสริมพัฒนาครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน เห็นได้จากระดับประถมวัย เป็นโรงเรียนแกนการจัดการเรียนรู้แบบไฮสคูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ เกิดการเรียนรู้ที่คงทน เกิดทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง ตื่นตัว กระตือรือร้น ช่วยให้เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันไซโชว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าวนักเรียนได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย มีเครื่องมือวัดและประเมินผล เหมาะกับผู้เรียนและสถานการณ์ และโรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากผู้มีส่วนร่วม ส่งเสริมครูให้มีการนำสื่อผลิตสื่อ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ทำให้นักเรียนมีสื่อเทคโนโลยีที่ช่วยในการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสมกับสถานการณ์ ครูทุกคนจัดทำรายงานการใช้สื่อ ผลิตสื่อการเรียนรู้ของตัวเอง นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ โรงเรียนมีสื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัยสำหรับนักเรียน มีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีประกาศมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน และรายงานผลการประเมินตนเองทุกปี ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างเต็มความสามารถ และมีประสิทธิภาพ สำหรับครูได้รับการนิเทศอย่างต่อเนื่อง และนำผลการนิเทศไปปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนมีคะแนนการประเมินตนเอง โดยรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีระบบประกันคุณภาพภายในที่สร้างความมั่นใจให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา มีการพัฒนาแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูวิเคราะห์ผู้เรียน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ตนเองอยู่เสมอ มีวิจัยในชั้นเรียนหรือวิจัยหน้าเดียว เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและตามความถนัดของแต่ละคน ครูมีวิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยหน้าเดียว เพื่อแก้ปัญหาของผู้เรียนและพัฒนานักเรียนอย่างเป็นระบบโรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สร้างความมั่นใจให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีคู่มือการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้นักเรียนเกิดความเชื่อมั่น ภูมิใจในการบริหารงาน ครูทุกคนปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ และถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ โรงเรียนมีการบริหารงานที่เป็นระบบ ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการนักเรียนจากการมีส่วนร่วม ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาด้านต่างๆ ตามโครงการกิจกรรม และรู้สึกมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการนักเรียน รู้สึกหวงแหนโรงเรียนและมีความสามัคคีกัน ครูทุกคนมีกำลังใจในการทำงาน จากการร่วมใจของครูนักเรียนและผู้ปกครอง ทำให้ง่ายต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีความเข้มแข็ง ด้วยได้รับการสนับสนุนจากนักเรียนและผู้ปกครอง มีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอน มีสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้าน และให้ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือตามความต้องการอย่างเหมาะสม นักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ได้รับทุนการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ครูทุกคนออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ทำให้รู้จักนักเรียนรายบุคคล เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูและนักเรียน ส่งผลให้ชุมชนเกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของกลุ่มเครือข่ายหนองแสงหนึ่ง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแผนคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ รายงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทุกมิติ ตรงตามหลักสูตรผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆอย่างหลากหลาย ครูทุกคนจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ดำเนินกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายตามความรับผิดชอบ และรายงานโครงการที่ตัวเองรับผิดชอบ โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนของครู มีคลังสื่อการเรียนรู้ของครูผู้สอน ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ตามรูปแบบวิธีการที่เหมาะสมกับผู้เรียน และสถานการณ์ ครูเป็นครูมืออาชีพ มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีนวัตกรรมที่เป็นที่ยอมรับของโรงเรียนอื่น และชุมชน เห็นได้จากเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนคุณภาพชุมชนของกลุ่มเครือข่ายสองแสนหนึ่ง ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีกิจกรรมที่ร่วมกับชุมชน ที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ครูมีขวัญและกำลังใจจากการได้รับการสนับสนุน การจัดการเรียนการสอนจากผู้ปกครอง โรงเรียนได้รับการสนับสนุนต่างๆ เช่น มีสนามกีฬาเยาวชนไว้บริการประชาชน โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารจังหวัดอุดรธานี คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ตลอดจนครูและบุคลากรทางการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยดีเสมอมา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดีทันสมัยเข้าถึงง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่าย และผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินร่วมกับทางชุมชนและท้องถิ่น ทำให้นักเรียนได้รับบริการข่าวสารที่ดีและทันสมัย เข้าถึงง่าย มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางเสียงตามสาย กลุ่มไลน์ประจำห้องต่างๆครูได้รับข่าวสารข้อมูลสารสนเทศในระบบโรงเรียน ไม่ซ้ำซ้อนเข้าถึงง่าย ใช้งานง่าย โดยมีกลุ่มไลน์ของโรงเรียน และเว็บไซต์ของโรงเรียน โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ได้รับการสนับสนุน และระดมทุนจากผู้ปกครองและชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ทางวิชาชีพ เห็นได้จากโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ของผู้บริหาร กลุ่มเครือข่ายหนองแสงหนึ่ง ทำให้นักเรียนเกิดความภูมิใจ เชื่อมั่นในครู และการบริหารงานในโรงเรียน และครูเกิดความเชื่อมั่นในการบริหารงาน ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ สำหรับโรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากชุมชน และเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาดำเนินการโดย ได้นำเอาแอปพลิเคชันภาษามาใช้ในการพัฒนาด้านภาษาของผู้เรียน เพื่อให้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ฟังพูดให้เกิดความคุ้นเคยกับผู้เรียน จากการดำเนินการทำให้เกิดผลลัพธ์ดังนี้เชิงปริมาณ คณะครูโรงเรียนทับกุงประชานุกูลร้อยละร้อยมีแอปพลิเคชันฝึกภาษา นักเรียนโรงเรียนทับกุงประชานุกูลร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาทางภาษาผ่านแอปพลิเคชันฝึกภาษา คณะครูโรงเรียนทับกุงประชานุกูลร้อยละร้อยมีการนำแอปพลิเคชันฝึกภาษาทำวิจัยในชั้นเรียน นักเรียนโรงเรียนทับกุงประชานุกูลมีผลการทดสอบระดับเขตพื้นที่ และหรือระดับชาติสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เชิงคุณภาพ คณะครูโรงเรียนทับกุงประชานุกูลใช้แอปพลิเคชันฝึกภาษาได้อย่างคล่องแคล่ว นักเรียนโรงเรียนทับกุงประชานุกูลมีการพัฒนาการทางภาษาในทักษะการฟังพูดอ่านเขียน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คณะครูโรงเรียนทับกุงประชานุกูลมีการวิเคราะห์ผลการวิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวกับการนำแอปพลิเคชันฝึกภาษาไปใช้กับผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนทับกุงประชานุกูลมีการพัฒนาการทางภาษาที่สูงขึ้น